กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ แล้วก็กราบนมัสการแม่ชี แล้วก็ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ค่ะ ชื่อ เล่นชื่อจิ๊บจอยนะคะ อายุ 22 ปีค่ะ เพิ่งเรียนจบปริญญาตรีได้1 ปี แล้วก็ทำงาน แล้วก็เข้ามาสู่วงการ ปฏิบัติธรรม ในวัด <laughs> ใช่ค่ะ เรียกว่าในวัดค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สกลนครนี่เองค่ะ ก็มาอยู่สกลนคร 4 ปีค่ะ เรียนจบแล้วก็กลับบ้านไปทำงานที่จังหวัดอื่น ก่อน ช่วงชีวิตเริ่มแรกก่อนปฏิบัติธรรมก็อายุ 20 ค่ะ ก็ปฏิบัติเอง <laughs> ฟังหลวงตาพระมหาบัว แล้วก็ หลวงพ่อปาโมทนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เข้าใจ ไม่แต่ฟังมันก็คือความคิดอะ ก็เลย แสวงหาครูบาอาจารย์ค่ะ ขออนุญาตหนูไม่ขอเอ่ยชื่อท่านนะคะ พอดีว่าท่านปลีกวิเวกค่ะ ไม่แสดงตัว อยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะ แล้วก็ ไปช่วงปิดเทอมก็เคยไปบวชชีที่นั่นนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆ แล้วก็ไปอยู่ก่อนเป็นแม่ชี1 เดือนกว่าๆนี่ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้การ ใช้ การ จะว่าปฏิบัติธรรมก็ได้เรียนรู้เรื่องของชีวิตมากขึ้นนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือมาจากตรงนั้นเลยความอดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คืออยู่ที่ไหนมันก็คือชีวิตหมดเลยค่ะ เพราะว่า มันก็มีโลภโกรธหลงทางนั้น แต่ที่เราได้จากที่นั่นที่แบบ เป็นจุดเริ่มต้นให้เราได้เข้าใจก็คือ การเครื่องมือหรือว่า แนวทางที่จะเข้าไปเรียนรู้ชีวิตนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ตอนแรกหนูก็แบบเป็นคนเรียนหนังสือเนาะคิดฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ย ไปที่แบบ ปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์ยังไม่ได้สอนเรื่องวิปัสสนาสมถะอะไรเลยนะคะให้ไปขนหิน หนูก็เลยแบบอ๋อฉันมาขนหินแล้วเนี่ย แบบ แล้วครูบาอาจารย์ก็นี่แหละเดินจงกรมมึงอะไรเงี้ย ใช่ใช่ค่ะมันก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หนูเข้าใจ จุดเริ่มต้นตอนนั้นแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้กระจ่างแบบนี้นะคะแต่พอมาที่เนี่ยค่ะ ถ้าจะเล่ามันจะยาวนะคะขออนุญาตรวบ
เอาแค่ ทำไมถึงได้มาที่นี่
ก็ ก่อนท่านครูบาอาจารย์หนูท่านวิเวกอะค่ะแล้วทีเนี้ยหนูดูสภาพตัวเองแล้วมันยังไม่รอด <laughs> ก็เลย ขอมา ท่านมี3สาขานะคะก็เลยขอมาอยู่ที่วาริชภูมิสาขาของท่านแล้วก็ คือตอนนั้นหนูปฏิบัติธรรมแบบ ไม่เข้าใจอะค่ะก็เลยแบบ ก็มาใช้ชีวิตเป็นเด็กวัดละกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาอยู่กับแม่ชีที่ วาริชภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบทำเป็นตอนเช้ามาก็แบบไปบิณฑบาตกับหลวงตากับแม่ชีเลยค่ะแม่ชีก็จะสอนเรื่องการใช้ชีวิต แบบ ก็คือชีวิตเราเลยอะค่ะ <laughs> ตั้งแต่แบบเหมือนอยู่บ้านแต่ว่า เหมือนหนูรู้สึกว่าเวลาเราไปออกจากบ้านไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเราจะเป็นอีกแบบนึงแต่พออยู่บ้านเราจะเป็นอีกแบบนึงแต่ก็คือ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอะสันดานก็คือ มันก็คืออยู่ที่บ้านนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบหยาบคายนะคะแต่มันคือเรื่องจริงอะค่ะซึ่งมันทำให้เราเห็นตรงนี้ค่ะแล้วเราต้องแก้ไขเลยแล้วแม่ชีที่นั่นท่านก็ ดุด่าว่ากล่าวแรงด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เราเห็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เรียนรู้ที่จะอยู่แล้วก็อดทนยอมรับค่ะ แล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะและที่ได้มาที่นี่นะคะก็คือแม่ชีท่านพามากราบหลวงตาค่ะ ตอนนั้น มาอยู่ที่ศาลานี้แหละค่ะ แล้วทีเนี้ยหลวงตาเจอก็เลยแบบแนะนำคอร์ส ก่อนเข้าพรรษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หลวงตาก็ถามหนูว่า <laughs> อยากบวชไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยว่าอยากค่ะ <laughs> เพราะตอนนั้นหนูแบบเคว้งคว้างมากเลยค่ะหนูก็เป็นคนที่ใฝ่ในการ ปฏิบัติธรรมนะคะแต่ว่าหนูไม่มีครูบาอาจารย์ที่แนะนำอย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่กล้าทำเองหนูบอก แบบญาติๆไม่ออกเนาะเพิ่นเป็นไม่ออกว่าที่เพิ่นมาส่งหนู <laughs> เกือบทั้งหมู่บ้านเลย
อ้าวมาถึงแล้ววันที่1เป็นยังไงบ้างลูก
วันที่หนึ่งที่มาก็แบบ ความทุกข์มัน เล้าโลม เยอะค่ะ
เอามาถึงวัดเจอวัดแล้วทุกข์เลยเหรอ
ไม่ค่ะทุกก่อนถึงวัดค่ะแต่ว่า จริงๆมันก็คือ มันก็เป็นทุกข์อยู่แล้วนะคะแต่เราไม่เคยอดทนที่จะเรียนรู้มัน แต่หนู มีความรู้สึกว่า มันเป็น อันนี้ความคิดหนูนะคะหนูมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นความจริงที่เราไม่ควร จะหนีมันนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดเทียบจากวันแรกจนถึง วันนี้อะค่ะก็คือว่า เหมือนเราได้เรียนรู้สัจธรรมของชีวิต มากขึ้นนะคะก็คือทุกข์ ยิ่งเห็นทุกข์เราก็ยิ่งแบบรู้สึกร่าเริงมากขึ้นนะคะ แต่
ลองเล่า ลำดับ ในแต่ละช่วงแต่ละช่วงที่มา7วันเนี่ยช่วงไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาจิตของเราขึ้นมาบ้าง
พัฒนาทุกช่วงเลยค่ะถ้าเรามีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวที่หลวงตาบอกมันจะเปลี่ยนแปลงตลอด ใช่
เช่น
ยังไง
เปลี่ยนไอ้ที่เปลี่ยนแปลงอ่ะปกติถ้าเรารู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องรู้ว่าเราเปลี่ยนจากอะไรเปลี่ยนดีขึ้นไปในทางไหน
ทุกข์มันน้อยลงมากค่ะ <laughs> ลดลงเยอะเลยแต่ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์จากสุขจากทุกข์มาเป็นสุขอะไรเงี้ยก็คือมันทุกข์เหมือนเดิมแต่ว่าจากทุกข์อย่างเงี้ยมันก็จะแบบอย่างนี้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  ใช่ใช่ค่ะ มันเป็นความเข้าใจที่แบบ
มันเกิดสภาพอะไรกับจิตเราที่ว่าเรารู้สึกว่าความทุกข์มันลดลงนะ
มันก็มันก็เข้าใจของมันนะคะ
เข้าใจเองโอเค
ใช่ค่ะ
คิดว่าตอนนี้เนี่ยความทุกข์ที่เราเคยมีเนี่ยอย่าง 100% ของเดิมเนี่ยตอนนี้เหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์
20ได้ค่ะ
ปานนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นนะ
หนูคิดเอาเองนะ <laughs> เมื่อก่อนแบบทุกข์มากเพราะว่า ก็ทุกข์อะค่ะเป็นคนโทสะเยอะ แต่ก่อนทำงานเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมัน <laughs> ก็จะด่าลูกน้อง <laughs> ใช่ค่ะ
7 วันเนี่ย วันไหนที่ใจเราดีที่สุด
วันนี้แหละค่ะ ตอนนี้แหละ ดีสุด <laughs>
โอ้คือดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด มีเหตุผลไหมที่เราดูเนี่ยมีเหตุปัจจัยไหมที่ทำให้ดีที่สุด
มีเหตุค่ะจากการที่เราปฏิบัตินี่แหละค่ะ
เมื่อเช้าที่อดอาหารเนี่ยมีผลไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนหนูปฏิบัติเอาเองแบบ อดอาหาร อดข้าวเย็นอะไรอย่างเงี้ยนอนที่ต่ำหนูก็ทำมาหมดแต่ความทุกข์มันก็ยังไม่หายก็ยังทุกข์เหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่าเราไม่มีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะอย่างเงี้ยค่ะพอแบบมาฟังเทศน์หลวงตาแบบบางทีแบบติดขัดอะไรแบบเราคิดว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่พอหลวงตาเทศน์มาปุ๊บมันก็แบบ เด้งกลับมาที่ความรู้สึกตัวเลยแบบแสดงว่าเราหลงไปแล้ว ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า
เหตุผลเพราะว่ามีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะ
ค่ะสำคัญมากสำหรับหนูค่ะ
ลำบากไหมกับการเดินตากฝนทุกวันเนี่ยคือคอร์สนี้เนี่ยไม่มีวันไหนเลยนะที่ไม่ตากฝนไม่เปียกอะนะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันปฏิบัติธรรมมันต้องขนาดนี้เลยหรือเปล่าเนาะ
ไม่ค่ะหนูว่ามันก็เป็นธรรมดา ถ้าเรา งอแงอย่างเงี้ยมันก็ อยู่งั้นค่ะ <chuckles>
แล้วถ้าอยู่ๆดีๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ให้เดินตากฝนนะแต่ว่าไม่มีครูบาอาจารย์คุมเนี่ย เราเคยออกไปเดินตากฝนเพื่อการปฏิบัติธรรมไหม
ยังค่ะ <chuckles>
ก็คงไม่มีอะเนาะ เอ้า แสดงว่า วันนี้เราได้กำลังสำคัญแล้วนะในการที่จะ ขนอิฐขนหินเนาะ น่าจะได้และกำลังสำคัญนะเคยมีประสบการณ์มาแล้วเอ้ายินดีต้อนรับน้องใหม่แล้วเนาะแม่ชีไปรับน้องกันเอาเองเด้อ โมทนา